เอาล่ะสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกิจพีทีวี วันนี้ผมไม่ได้มาเล่น Minecraft นะ วันนี้ผมจะมาสอนเออเปลี่ยน skin แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเป็นไง โนว่า skin นะ มันจะขึ้นไปวะ เจ๋งแถวบ้านผมก็ นี่ แต่ว่า skin Minecraft skin editor มันสามารถวาดได้ อันนี้ คือ skin ที่ผมค้างไว้แล้วนะ อันนี้รู้สึกว่าอันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้ว แหมผม skin ไหนดิ ไม่มีฮิมาวาริด้วย ผมจะเอาแอนเวจิต้า แล้วกันนะเวจิต้าร่างนี้ ร่างบูวะ แหมแล้วผมก็กด เออ ไอ้นี่อะไรแอปปี้ไม่รู้นะ เทป ดาวน์โหลดนะ ผมดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันอยู่ในดาวน์โหลดวะ show folder มันอยู่ในดาวน์โหลด โอเค แล้วผมก็มาที่ skin อันนี้ skin ผมจะแย่นะ ก็ผมก็วาดเองนะ เอ้ยไม่ใช่ก็ทำเองแหละ มันทำโคตรยากเลยนะ ไม่รายละเอียดยังลงไม่ครบเลย ก็ใช้ไปขี้เกียจนะ คนดูกดคนดูนะฮะ อันนี้ก็โฟลเดอร์ของผม เดี๋ยวมัน ยังไงวะ อันนี้ฮะที่ผมดาวน์โหลดไว้ เราสามารถตั้งชื่อเออ skin นี้ได้นะ เวลาเวลาแบบว่าเอ้ยผมมันมันอะ เรากดเออบันทึก ถ้าเราบันทึกแล้วใช้งานเนี่ยหรือบันทึกไว้เฉยผมเลือกบันทึกแล้วใช้งานนะได้ให้ดูว่ามันใช้ได้ เนี่ยมันก็จะได้นะ ลองเข้าเกมเลยดีกว่า มึงนะ เล่น รอโหลดเนี่ย แต่คลิป Minecraft เอาชีวิตรอดแบบ อืมแบบไม่ spoil ดีกว่ารอดูแล้วกัน เออ รอดูแล้วกันนะ part สามนะ part สามบอกว่าเออ นั่นแหละนั่นวันนั้นแหละ นั่นแหละ part สามนะ วันนี้ผมเรียนประมาณเก้าโมงครึ่งนะ อืม ก็รอไป รอโหลดอีกอ่า อะไรจะโหลดเมื่อไหร่จะขึ้นมาวะ อยากขึ้นมา ผมเรียนเก้าโมงครึ่ง ที่ผมว่างก็ดี ผมก็เลยแบบ เออก็ว่างอะไร <laughs> ใกล้เรียนแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมง เลยไม่รู้จะทำคลิปอะไรมาทำคลิปนี้ดีกว่าง่ายดี เดี๋ยว เป็นแบบไหนดี แบบไหนก็ได้เนาะ แบบไหนก็ได้โอเค ผมสร้างโลกไว้เยอะเกินนะเออโคตรเยอะ ไปไว้เฉยเลยไม่เล่นมันก็มีนะ อืม รอโหลดแป๊บนะ นั่นเร็วดีโหลดเร็วๆ โอเค รีผมก็ค้างไว้นะ เดี๋ยวของเต็มเลย เนี่ยผมก็ได้สกินเบจิต้ามาแล้ว เดี๋ยวนะกด F ห้า ป่ะ เนี่ยผมก็ได้สกินเบจิต้าบูมาแล้วนะ โอเค โอ้เสียงอันฝนมากเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดดิ่งให้ช่องอังกฤษ พี ที วี นะครับ เออหวังว่าทุกคนจะเติบโตเอ้ยเติบโตไปพร้อมกับผมนะเมื่อกี้เล่นพันนะ วงโซ่หนึ่งพันซับนะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม